นักร้องหนุ่มนัทเลอทาน่าแจก สามสิบสอง เพลงแต่งเองให้ใช้ได้ฟรีแม้จะไม่ดังแต่อยากสร้างความสุข ภายหลังจากนัทกิตติพันธ์ลีศัตรูพ่ายหรือนัทเลอทาน่านักร้องเจ้าของโรงแรมแห่งเลตาน่าโฮเทลเรสเตอรองย่านบางพลีสมุทรปราการที่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักร้องร้านอาหารว่าถูกนักแต่งเพลง เรียกค่าลิขสิทธิ์สิบเพลงเพลงละ หนึ่งแสน บาทหลังจากนำไปร้องเพลงและโพสต์คลิปลงออนไลน์ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนัทก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook เปิดใจพร้อมอนุญาตให้ใช้เพลงทั้ง สามสิบสอง เพลงของเขาได้ฟรีโดยว่า เผื่อ สามสิบสอง เพลงไม่ดังของผมนี้จะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้างไม่มากก็น้อย คุณสามารถเอาไปใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นนักดนตรีกลางคืนคนหนึ่งนะครับซึ่งก็มีเพลงของตัวเองอยู่บ้างแต่ผมก็ไม่ค่อยมีความกล้าที่จะหยิบมันมาเล่นเพราะมันยากจริงๆครับกับการเล่นเพลงที่คนไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าเพลงของเรามันไม่ได้ดังแบบมหาชนที่พอร้องขึ้นมาแล้วใครๆก็ร้องตามได้ผมเชื่อว่านักดนตรีหลายคนที่เป็นแบบผมเลยบางคนมีเพลงดีๆที่แต่งเอาไว้ แต่ไม่กล้านำมันออกมาเล่นแต่ความผิดพลาดเรื่องลิขสิทธิ์ในเวลานี้ นั้นทำให้ผมฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าถ้าเราไม่กล้าที่จะเล่นเพลงของตัวเองเลยก็เหมือนกับเราไม่กล้าสร้างสรรค์ผลงานของเราเองต่อไปนี้ผมจะกล้ามากขึ้นครับจะพยายามใส่เพลงของตัวเองไปในโชว์บ้าง ผมมีเพลงของตัวเองอยู่สามสิบกว่าเพลงครับที่จะมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆว่าเพลงเหล่านี้ผมและคนแต่งคือพี่ชินตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจึงอยากจะฝากพี่ๆน้องๆว่าถ้าเกิดจะเอามันไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างไม่มากก็น้อย ผมยินดีที่จะให้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ฟรีๆเลยไม่ว่าจะเป็น cover ใหม่เอาไปเปิดในร้านอาหารเอาไปเป็นพื้นหลังในคลิปวิดีโอของคุณหรืออะไรก็ตามทุกสิ่งอย่างเรายินดีที่จะให้คุณได้มีความสุขกับเพลงของเรา เพราะเราตั้งใจให้เป็นแบบนั้นถึงแม้ว่าเพลงเราจะไม่ได้ดังอะไรนั่นไม่ได้สำคัญแค่คนหนึ่งคนจะมีความสุขกับเพลงของพวกเราเราก็ดีใจมากแล้ว เพราะว่าเรามีความสุขตั้งแต่เราทำมาแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เราจึงไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากสนุกและมีความสุขกับมัน